Hello Hello สวัสดีครับผู้ชมพบกับซีเกมเองนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวของใดที่เราจะมารีวิว ที่ผมทำเองครับ นี่คือสถานีรถไฟฟ้า BTS โอ้แม่เจ้าดูดิเหมือนเลยนะท่านผู้ชมยกเว้นเฉพาะนี่อาจดูงอนนิดนึงนะท่านผู้ชม แต่ไม่เป็นไรก็ดูดีนะ ก็ผมไปเฉพาะ TikTok ไว้ก็เล่นดูดีเดี๋ยวจะมีคนตามเยอะเออนะครับโอเค อันนี้คือรู้ด้วยนะนี่คือตานี่คือป้าย BTS ตรงนี้ที่มีในชีวิตจริง อันนี้ผมใช้กระดาษทำนะ อันนี้ผมใช้กระดาษทำนะ กระดาษน่าจะดูงอนนิดนึงแต่ก็ดี แล้วผมต่อพ่วงรถไฟแล้ว ต่อพ่วงรถไฟเรียบร้อย ต่อพ่วงรถไฟ ต่อพ่วงรถไฟ EMUA 1ขบวน EMUA 1 4ตู้ท่านผู้ชม ปกติ BTS มี4ตู้ อาจจะต้องหัน ก็ลองรถไฟ โอเคอึบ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  อันนี้ครับรถไฟ BTS เนี่ยมันดูงอนนิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเราหันนะ ดูดิสักนี่คือที่นี่คือ ในรูปภาพเนี่ยจะมี EMUA 1ในบริเวณนี้มี ขบวน E ตรงนี้จะเป็น EMUA 1ตรงนี้เขาจะเป็นออกมาจากตรงนี้เป็น EMUA 1ท่านผู้ชม ตรงนี้ EMUA 1ตรงนี้ก็คือผมมีขบวนหนึ่งนะท่านผู้ชมที่มันมีอยู่ในชีวิตจริง ผมมี EMU เนี่ย B1 S B1 E2 S นี่คือ A2 จากนั้น A2 คือไฟฟ้า เจ็ดไปไหนแล้ว จากนั้น A2 คือรถไฟฟ้า BTS นั่นคือรู้แล้ว ขบวน B1 จากนั้น B2 แล้วนะ เราไปเก็บรถไฟนะ รถไฟนะ รถไฟกำลังออกจากสถานีแล้วผมว่าจะจบคลิปนี้ ดูอาจจะเป็นตามไปตรงนี้แล้วตรงนี้คือเส้นเหลืองคือค่ะ นี่คือเส้น เหลืองเส้นเหลืองนี่ก็หลังคาในเสียงเบิร์ดเนี่ยมันเป็นสีฟ้าท่านผู้ชมผมเลยทำเป็นสีฟ้ากัน งานมันเป็นสีฟ้าใช่ไหม เราดูดิ ดูดิมันมีอะไรอีกไหม นั่นคือถนนนะชม ไม่เห็นเลยถนนตรงนี้ นี่คือถนนแต่มันไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่แต่ไม่ค่อยเหมือนเท่าไหร่นี่คือหลังคาอันนี้คือรั้ว รั้วเนี่ยอาจจะทำยากนิดนึงแต่ต้องระวังต้องค่อยๆทำนะ ผมก็ทำแบบนี้หัวแล้วผมมี แล้ว อันนี้มันจะงอโทษที วิดีโอนี้อาจจะยาวไม่ยาว แต่เรารู้ในชีวิตจริงว่าเป็นยังไง โอเคครับแบบ ไปเลยหนึ่ง อ๋อไปเลย มินิ BTS นะชม อ๋อมันติดแล้วชม เอาไปเลย เรียบร้อยโอเคท่านผู้ชมใครก็ชอบ BTS สถานีมินิไหมที่ผมทำเองโอเคถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับอย่าลืมกดไลค์ด้วยเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้ผม เพื่อจะ ได้ไปเล่นเกม Roblox ไลฟ์สดนะครับชม เนี่ยขอบคุณทุกคนด้วยติดตามครับอย่าลืมด้วยอย่างหนึ่ง TikTok นะครับชม TikTok ด้วยก็ต้องอย่าลืมกดติดตาม แล้วนี้คือ รถไฟนะครับรถเสร็จแล้วขอบคุณทุกคนด้วยที่ติดตามครับเจอกันใหม่คลิปนะครับบ๊ายบาย